สบายดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ครับป้าดไทยกสินดินดำน้ำซุ่มเพิ่นมาตีระฆังพี่น้องเอ้ย เคาะระฆัง หนึ่งพันแปดสิบ ใบพี่น้องเอ้ยโอ้ยจะเป็นคักเนาะนี่เนาะ ป้าดขึ้นไปแล้วครับ โอ้ยขอให้โชคให้หมานเพิ่นว่าครับขอให้โชคให้หมานขอให้มันให้ยืนขอให้ร่ำให้รวย เคาะระฆังที่วนอุทยานพนมสวายครับ ระฆัง หนึ่งพันแปดร้อย ใบครับ โว้ครับ บุญหลายสายเง่าจังสิแหละครับเพิ่นว่าครับพี่น้อง ไปครับขึ้นไปครับโอ้ ตึง โอ้ครับ นี่แหละครับก็คือเสน่ห์ที่วนอุทยานพนมสวายมาแล้วต้องเคาะระฆังให้ดังกึกก้อง หนึ่งพันแปดสิบ ใบครับคุณผู้ชมครับ เอาขึ้นไปทึ่งๆเคาะให้มันหอดครับ หนึ่งพันแปดสิบ ใบครับพี่น้อง ฮะซ้ำนี่แหละครับขอบคุณหลายๆครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง โตโต้สโนแย้มด้วยนะครับ สวัสดีครับ